สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าในหมู่บ้านแกมาขอตัดหญ้าไปให้วัวกิน ซึ่งแกเลี้ยงวัวไว้2ตัว แกว่าเลี้ยงวัวดีกว่าอยู่เฉยๆ ทำนาเสร็จก็เลี้ยงวัว แกเลี้ยงไว้2ตัว แกว่า2ตัวเนี่ยนะ ตัดหญ้าแค่ช่วงเช้าได้1คันรถเข็นก็ให้วัวกินได้และ1วัน การตัดหญ้าเป็น งานประจำของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะ มีหลาย ครอบครัวที่เขาเลี้ยงวัวไว้เป็นงานอดิเรกเป็นรายได้เสริม พอเช้าๆเขาก็จะออกมาหาหญ้าให้วัวกันนะคะ ป้าแกก็เช่นกันค่ะ แกบอกว่าตอนเช้าเนี่ยแกทำอาหารให้หลานกินก่อนไปโรงเรียนเสร็จแกก็จะออกมาตัดหญ้า การตัดหญ้าเนี่ยแกบอกว่า ถ้าหญ้าเนี่ยยังมีน้ำค้างอยู่บนยอดหญ้าเนี่ยตัดไปให้วัวกินขี้วัวก็จะไหล แต่ถ้าออกสายเกินก็จะไม่ทันคนอื่น คนอื่นก็จะมาแย่งตัดเอาหญ้าไปก่อนก็จะไม่ได้หญ้าให้วัว แกก็จะต้องตะเวนหาว่าตรงไหนถนนเส้นไหนหรือบ้านใครมีหญ้า อย่างเช่นบ้านดิฉันเนี่ยมีหญ้าแกก็มาขอ ตัดหญ้าไปให้วัวกิน ดิฉันก็ให้ค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ฤดูฝน ถึงฝนจะทิ้งช่วงไปบ้าง แต่หญ้าเนี่ยได้น้ำฝนเพียงแค่ครั้งเดียว2ครั้งเนี่ยหญ้าก็จะขึ้นเยอะ เร็วมากเลย ก็ให้ป้าแกมาตัดก็คือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ ป้าแกมาตัดแกก็ได้หญ้าไปให้วัวกิน ส่วนดิฉันก็ทำให้บริเวณบ้านไม่รก แล้วก็ดูเรียบสะอาดไม่มีงูอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ ป้าแกบอกว่าการตัดหญ้าทุกเช้าเนี่ยเป็นการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นการประหยัดเงินด้วย เพราะว่าถ้าเลี้ยงวัวแล้วต้องไปซื้อหญ้าเขามาเนี่ยก็ไม่ต้องเลี้ยงดีกว่า มันไม่ได้อะไรมันขาดทุน เพราะว่าหญ้ากับ1กระสอบเนี่ยก็แพงนะคะ
ค่ะ
กระสอบละ 60 บาท แกบอกว่าตัดเองดีกว่า เสียเวลาแค่ ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้หญ้าไปให้วัวกินแล้ว แก หาหญ้าตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ มีอยู่ทั่วไปก็ช่วยประหยัดเงินได้ นะคะ ก็โอเคค่ะ เราก็ยินดีให้นะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ กิจวัตรประจำวันของคนในหมู่บ้านนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ